เอาอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้เซ็ก โอ้ย ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ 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 ควันท่วม ควันท่วม โอ้ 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 โอ้ย ดับ ดับ เออ อุ้ย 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 ไม่ไป ไม่ไป อะไรอะ ทำไมทำเงี้ย แป๊บนึง แป๊บนึง ลูกพี่ เอ้า ทำไมจมคันสุดท้ายเลยอะ โอ้ พลาดแล้ว ใช่เหรอ
ตรงกลางไง
ควันดำปี๋เลย
ออกสองครั้งแล้ว
ฮะ โอ้ ใส่ดินเยอะ
เออ ตอนเด็กอีกสองขวด
เอ๊ะ ยกล้อให้ดูก่อน เอา <laughs> ฮะ เอ้ย อยู่นี่ไม่มีใครเคยจมเลยนะเนี่ย ไปลูกพี่ เออ โอ้ เอา เอา โอ้ เอา เออ เดี๋ยว เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาด เบาๆ เบาๆ โอ้ อะไรอ่ะ ทำไมไม่ไปเลยอ่ะ บดเบรกมือยัง ไม่ได้ ไม่มี ฮะ เออ หนู เอา พอ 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 ดัน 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 อุ้ย ใส่เยอะ ใส่เยอะรอบเนี้ย เลยขึ้นไม่ไหว เออ เอา โอ้ โอ้ ควันท่วมเลย เอา ทำไมไปไม่ไหวอ่ะ อู้ ไม่จมหนักจังเลยอ่ะ อีก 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 มันน่วม ฮะ อะไรนะ ไม่ ใส่เยอะด้วยรอบเนี้ย ดูดิ ดูร่องดิ ดูร่องว่ะ จมหนัก จมหนัก เอา เออ เออ โอ้ เอา โอ้ โอ้เอา เอา อ้าวโอ้โหโอ้โห โอ้ไปแล้วเว้ย โอ้ จมขนาดนี้มันจะขึ้นยังไงวะคันไหนก็ขึ้นไม่ไหวหรอกเนี่ย
ใส่ผิดเกียร์หรือเปล่าวะ
ดูอ่ะ
ไม่ปกติรอบเครื่องอีพ่วงมันไม่ตกอย่างนี้
ไม่ใช่หรอกมันจมลึก มันน่วมแล้วตรงเนี้ย
ไม่ใช่เลยไอ้แซมเลย
ใช่ใช่ใช่ดูร่องว่าอย่างลึกเนาะ
ไม่อยู่ตรงกลางไงตรงนี้มันเป็นโคลน
ใช่ไหม
ก็อยู่ข้าง
ข้างๆไม่เป็นไร
มันถอยตกทาง
<laughs> มันน่วมเหรอ เอาคันอื่นไม่เห็นจมอ่ะอ้าวสวัสดีครับเสี่ย
ถอยตกทาง
ฮะ
ถอยตกทางไว้แต่มันก็ไม่ได้ใช่เลยมันตรงรออยู่นะว่ะ
ตรงรอยอะไรมันจะยุบขนาดนั้นดูอ่ะ
ไม่ตรงนี้มันนวลอยู่แล้วเป็นโคลนข้างๆ
เออ
ตัวตั้งแต่นี่วิ่งล้อตั้งแต่นี่
นู่นอะไรนู่น
ตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่มองออกคุณหอดมึงนี่สัตว์สุดพุดวะ จักบอกยังดอก
ไม่ได้ขุดออก
ตักใส่รถเลย
ไหน จอดแล้ววันนี้
นั่นแหละเนี่ยเอาไว้ตักใส่รถเลย
สั่งจอด
อีกน้อยเยอะอยู่หน่อย
ไม่ต้องเยอะนะนี่ไม่ใช่น้อยๆนะนี่
ไหน
ถ้าเราออกเนี่ย ไอ้ที่เปียกเนี่ย
แล้วทำไมมันถึงเปียกน้ำลง
ด้วย ก็ยังงงอยู่มันไม่ได้โจมันวิ่งมาเที่ยวสุดท้ายมันจมอยู่แหม
วิ่งทั้งวันไม่เห็น วิ่งทั้งวันไม่เห็นเป็นไร
เออผิดร่องมั้งไอ้แซคบอกว่าทางนู้นน่ะมันแข็ง
ไอ้ตรงนี้เราวิ่งรอเลยนะที่รถตอนที่
อ๋ออันนี้มันใจกลางมันหมดอยู่ตรงกลาง
เออ
รถมันเบี่ยงลงไปนู่น
ถอยผิดร่องใช่ไหม
ไปผิดร่อง
แล้วเขาแบงค์
หมดแบตแล้ว จริงๆ บอกยังบ่เสือ
ร่อง
จอดแล้วแซกได้กี่เที่ยววะ
สองได้
12เหรอ ฮะ
สองเที่ยว
นับเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วได้10 เที่ยว
สอง อยู่นี่อะไรไปเลย
เลข
อ๋ออยู่นี่ได้12
เลขอะไร
ฮะ หมดแบตยัง
เลขอะไร
เลขอะไร
เนี่ยเลขอะไร
ไม่รู้มันไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร <laughs> มันมั่วไปหมดละ
ว่าไง อยู่มาจมเถอะยังลึกเหรอ
ไอหิงเคยจมไหม
ลงเลย
ไม่รู้ใส่รถลงไปเลย ลงแล้วเอาหน้าไอ้นี่มาใส่
ใช่ เอาไงนี่ไอ้น้ำนี่
เปิดลงข้างล่าง
เดี๋ยวลงไปเปิดแล้วก่อน ไอ้เจ้าของแกไม่ให้ไว้อย่างนั้นเดี๋ยวลงไปเสะมาเหวี่ยงมาเนี่ย
อ๋อมองนั้นนะ ให้มันสวยๆ
แล้วเปิดน้ำนี้ลงไปละลาย
ลงไปเสะนั่นเรียบร้อยน้ำมันเต็มแล้วก็เปิดนี่ลงไปทับเลยแล้วก็กั้นแค่ตรงนั้น ให้มันเป็นตรงนี้
วิ่งเบิดมือไม่เป็นอย่างเที่ยวสุดท้ายจมเสย
<laughs> อย่าวางงึดคักบ่ โอ้เขาไหม เขาเพิ่งปลูกติวันนี้
ไป
ไอ้หิงทำไรหิง
ไม่ต้องบอกมันเลยจะเป็นเท้าเตะ เตี้ยเกินที่ว่ารองเท้าอ่ะ
เฮ้ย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 มันอันตรายนะ จับมือหน่อยเลยจับมือหน่อย <laughs> ไปจะทำอะไรก็ทำ
เฮ้ยตูดหมู
ตูดลายตูดลาย <laughs> มันทำอะไร เออ ไอ้นี่
ตัวไม่เนี่ย ขอโทษครับ แล้วบอกว่าไว้ตักใส่รถมันจะเอาไปกองไว้ไหน
ไม่รู้มัน
ยืนไปยืนมาแม่โคยังอยู่ แค่มันนอนต่อด้วย ใช่
มานอนวอเด้อ มานอนวอ มานอนวอนะ เนี่ย
สาวไหมมีสาวไหม
เอา
เองไหนเองว่าเองจะเอามาไม่ใช่เลย
สาวไหนอู้มั่วแล้ว มั่วแล้ว พลาดพลาด
ไปบอกว่าเอารถขึ้นมา บอกแล้ว
เอาขึ้นมา
บอกว่า เอาไว้ตักใส่รถเอาไว้ตักใส่รถ ต้มอย่างยาวเลยดันมาตั้งแต่ วิ่งล้อเลยอ่ะ วิ่งวนมาด้วยไม่ได้แล้วต้มเที่ยวสุดท้ายเลย เฮงเฮง
มันไม่ได้ยินหรอก
ได้ไก่ย่างยัง
อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ